ตัวเจ้าเหยื่อนะครับ prototype เหมือนเดิมนะ Overfly ของผมมาทดลองนะครับ อันนี้เป็น ครั้งถัดๆมา ได้ไหม อ่ะเอาไปใต้พุ่มนี้นะครับ แล้วไล่จุดไปนะครับไล่จุดไป ก็เหมือนจะมีจริงด้วยนะนั่นนะกินละ เห็นไหม ส่วนตัวเหยื่อนะครับไม่พูดไม่ได้ในช่วงนี้กำลังทดสอบอยู่นะครับตัวนี้เลยนะครับเหยื่อยาง Overfly นะครับ Overfly นะครับ สวัสดีครับนะนะก็อยู่กับผมนะครับน้าเนยนะครับจากช่อง Tananuruk Street Fishing นะครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับอยู่หลังต้นไม้นะครับ เพราะว่าวันนี้ออกมาช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ดูดิ โอ้โหแดดมันแจ่มมากนะครับก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาตีปลาช่อนเหมือนเดิมเป็นปลาช่อนของบึงพระนะครับในจังหวัดพิษณุโลกนะวันนี้ ได้เลิกงามยามดีกลับบ้านนะก็ได้เอาตัวเจ้าเหยื่อนะครับ prototype เหมือนเดิมนะ Overfly ของผมมาทดลองนะครับอันนี้เป็น ครั้งถัดๆมาครั้งที่สองแล้วนะครับที่เอามาทดลองจากครั้งที่แล้วก็ไปที่ ตลาดห้างอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับก็ดูซิว่าช่อนพิษโลกจะสนใจเหยื่อของเราหรือไม่นะครับ test อุปกรณ์เจอหน้าคลิปตอนนี้ร้อนมากนะครับก็ ต้องตกแล้วก็พักเป็นช่วงๆนะครับอาจจะพูดน้อยหน่อยในวันนี้เพราะว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยแน่นอนนะเพราะว่าเดินด้วยนะระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะ และก็ต้องทนความร้อนด้วยในช่วง เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วอย่างเป็นทางการนะเมื่อกรมอุตุประกาศแล้วโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากนานๆนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปเลยลุย อ่ะเดี๋ยวเริ่มตกกันเลยนะครับ ค่อนข้างจะต้องหาหมายหน่อยแล้วก็หายากได้หาจุดลงนะครับมีขึ้นลงขึ้นน้ำตลอดเวลานะครับ ก็แนะนำอุปกรณ์นะครับ Blazon ห้าสิบสองตัว solid นะครับหกฟุตสี่นะครับ Alpha Air แค่นี้แหละจบ <laughs> ไวๆหน่อยนะวันนี้มันร้อนนะครับ สายหน้ายี่สิบปอนด์ Duel สาย วาย จี เค main หลักยี่สิบห้าปอนด์นะรอบแรงได้ยี่สิบห้าปอนด์ก็เป็นเบอร์ หนึ่งจุดสอง นะครับสีเขียวถักแปด หาซื้อได้เลย ตามร้านทั่วไปอ่ะ เมื่อกี้มีตัวตามมานะ แต่เหมือนจะไม่กัดว่ะ รู้เยอะนะ อืม อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้เอาเปล่า ดูนะต้องหมั่นเช็คนะครับ ดิ้นดิ้นดีเหมือนกันนะเหยื่อ แต่ว่าช่อนระแวงเนาะเพราะว่าแบบคนค่อนข้างมาตีเยอะ ลองดูนะครับเจอ อย่างนี้ก็ต้องลองดู เนี่ย อีกตัวป่ะล่ะ ถ้ามีตัวไม่พลาดอยู่แล้วนะ ถ้าเรา Overfly นะเป็นเหยื่อที่ส่งค่อนข้างที่จะได้ระยะเพราะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างดี ถ้ามีตัวช่อนในส่วนใหญ่ไม่พลาดนะ ลงหาที่ตีกันนะ ตรงนู้นนะน่าจะมีนะ อืม มีขึ้นน้ำนะแต่ไม่รู้ใช่ช่อนเปล่า เออ overhead ไปดอกนี้ ลองดูลองดู เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นน้ำเยอะแต่ว่า มันไม่กัดไม่รู้เป็นไร มันระแวงว่ะ อือหือ อือหือ โอ้โหหลุดเอ้ยวัด set hook ไม่เต็ม โหอดเลยช็อตนี้ โอ้โห เหยื่อสูตรเด้อ เนี่ยมีปัญหากับเหยื่อนะ จับตาเบ็ดนะ ขางขาดเลยนะกัดแรงมีไฟด้วยตอนนี้อดเลย กัดนะส่งหน่อย ตึกตึกอยู่นะ เราลดไปก่อนนะ ไอ้หาเหยื่อไปกิน เอาเหยื่อไปกินได้ไงเนี่ย สุดเลยนะสุดของสุดเลยนะเหยื่อไปกินได้ ได้ไหม โอ้โหมา แต้มสวยว่าแล้ว โอ้โหตามกัดหลายที ไม่แห้วนะเจ้าวันนี้ เกือบกดอัดไม่ทันนะไม่แน่ใจว่ามันกัดหรือมันอะไรนะประมาณนี้บาซอนอัลฟานะครับแล้วก็ขอนิดนึงขอนิดนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แล้วก็ Overfly เดี๋ยวดูเนื้อยางสุดยอดไม่ขาดด้วยนะครับขาดนิดนึง เออกัดแต่ว่าไม่ตื่นใช้ได้ต่อเลยเออโอเคเดี๋ยวปลดก่อน มาใส่ให้ดู ไม่แห้วครับวันนี้พอได้แต้มนะ อืมอ่ะดูอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ มันไม่ค่อยนิ่งให้นะ ความยาวนะครับจะหลุดห่างประมาณสัก ยี่สิบเก้าเซนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผลงานนะครับเหยื่อยางนะครับให้ดู Overfly นะครับยังพอทำแต้มได้นะครับกับช่วงฤดูที่ช่อนมัน ช่วงฤดูที่ช่อนมันกัดยากอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังพอทำแต้มได้ นะครับกับตัวนี้อ่ะ กับตัวนี้อย่างนี้เลยนะครับเหยื่อยาง Overfly นะครับได้ไซส์ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวหาแต้มต่อไปนะครับอาจจะยังมีเวลานะครับลุยเยี่ยมเลยกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ Overfly อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งช่วงเย็นๆแล้วนะครับผมก็มาตียังคงตีอยู่แถวบึงพระนะไม่ได้ไปหมายอื่นนะครับสำหรับวันนี้ก็ว่าจะ เอาหมายนี้แหละนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้ก็ไป ธุระมาด้วยนะครับก็มีเวลาช่วงเย็นนะครับก็อย่างเมื่อกี้เลยหนึ่งแต้มนะครับได้ไปแล้วนะครับแต่ว่า ช็อตที่ว่าโยนอะ cast ไม่เห็นเห็นช็อตวัดก็ยังโอเคเนาะเพราะว่าผมใช้โหมดไอ้ย้อนหลังอะเออแล้วมันแบบ มันมันแบบกดช้าไปเออแบบวัดวัดแล้วสู้เยอะแล้วแล้วก็เพิ่งกดก็เลยทำให้มัน ไม่เห็นช็อตตอนโยนตอน cast นะแต่ผมก็ cast แบบ over overhead แบบนี้แหละแต่ cast ให้ดูอีกทีนึง <laughs> นะเผื่อคนบอกเฮ้ยมา cast ยังไงผมอยากรู้อย่างเงี้ยครับฟึบนะโยนไปอย่างเงี้ยแหละง่ายๆอย่างเงี้ยแหละนะ เพราะว่าหมายอุปสรรคมันเยอะนะครับข้างลงข้างล่างอุปสรรคเยอะ นะครับก็เลือกที่จะ cast ไปด้านบนแบบนั้นนะครับที่โล่งๆแบบนั้นนะครับ เป็นท่า basic นะ overhead side cast อะไรแบบเนี้ยนะ ควรที่จะต้อง cast ให้ได้นะ น้ำผุดขึ้นเยอะนะแต่ไม่รู้ใช่ปลาช่อนหรือเปล่านะผมก็ลอง cast อยู่นะ cast เผื่อว่ามันจะกัด นะครับซึ่งก็ไม่อาจรู้ได้เลยว่ามันใช่เป้าหมายที่เราตามหาอยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ก็เล่น Texas Overfly นะครับก็วัดพลาดค่อนข้างเยอะนะ ไม่รู้ว่าปลามันตัวเล็กหรืออะไร นะครับแต่ว่าก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับมีไซส์นะตัวที่ได้นี่เหมือนคัดไซส์ไปในตัวนะโอเคเดี๋ยวไปหมายต่อไป ในของเส้นนี้แหละ หมายยอดฮิตนะ มาสู่หมายยอดฮิตตรงนี้ทีหนึ่งนะ <laughs> เป็นที่ประจำนะครับซึ่งแบบถ้ามาก็ต้องแวะนะครับ เพราะมันสวย ถ้ามีตัวมันเอาแน่บางทีมันมีตัวนอนอยู่ อืมทีมีตัวนอนอยู่นะ เนี่ยภาพเดิมๆนะ rolling ฟึบยัดเข้าไปเงี้ยเนี่ยเนี่ยภาพนี้เลย ช่วงนี้มีเวลาน้อยนะเดี๋ยวโลสักอีกทีหนึ่งเดี๋ยวถ้าไม่มีก็จะไปละนะ อ่า โอ้ทีนี้ไม่สวยอ่ะขออีกทีได้ปะ ทีนี้โดนใบไม้อ่ะโดนใบไม้ไม่นับนะ <laughs> เนี่ยใต้ร่มไม้ตรงนั้นอ่าประมาณนั้นก็ได้ อ๋ออีกทีนึง ไม้สุดท้ายไม่มีจริง เพราะว่าจะเอาตั้งตั้งใจตรงนี้เนี่ยอ่าตรงนี้ อ๋อถ้ามีก็ไม่มีแล้วล่ะนะตรงนี้สำหรับตรงนี้ไปเดินต่อไปเรื่อยๆเดินไปทางนู้นนะครับวันนี้จะรีบรีบหน่อยเริ่มหมดแสงแล้วเนี่ยหกโมงกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวสักพักก็มืดแล้วนะครับ โอ้โหสวย ไม้ในฝันนะเป้าหมายตรงนู้นนะไม่ได้ง่ายนะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกิน ความจริงถ้า skipping ได้จะง่ายมากๆแต่ผมใส่ตะกั่วก็เลย skipping ไม่ได้ แต่ก็ได้อยู่นะ ถึงอยู่นะ แต่ก็จะยากหน่อยนะครับ มันเป็นหมายในฝันนะคิดว่าตรงนั้นนะอาจจะมีตัว อ่ะเราไปใต้พุ่มนี้นะฮะ แล้วไล่จุดไปนะครับไล่จุดไป ก็เหมือนจะมีจริงด้วยนะนั่นนะคิดละ เห็นไหม ก็เหมือนจะมีจริงด้วยนะนั่นนะคิด ก็เหมือนจะมีจริงด้วยนะนั่นนะคิดละ เห็นไหม อ่าเรียบร้อยเห็นไหม บอกแล้วมีจริงด้วยนะปึ๊บมา โอ้สะบัดเหยื่อหลุดเลย Overfly ฉันเรียบร้อย <laughs> สองแต้ม อันนี้เมื่อกี้เห็นนะทุกคนนะ Overfly หลุดสะบัดหลุดไปเลยนะ เออ อืม อ่ะ สำหรับตัวนี้นะ อ่ะประมาณนี้ ดูเอาเองกี่เซนนะ ยี่สิบสี่เซนนะครับสำหรับตัวนี้มันยี่สิบสี่เซนสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับเหยื่อยาง Overfly สำหรับไซส์นี้ไซส์จ้อยก็ยังเอาอยู่นะครับกับตาเบ็ดอันนี้เป็น สอง โอ ของ decoy แต่เป็น decoy แบบอ่าไอ้ก้านแคบไอ้ก้านยาวแต่ว่าตัวแคบนะครับเดี๋ยวใส่รูปติ๊กไว้ให้ดูว่าว่ามันคือตัวไหนแต่ สอง โอ ตัวนี้มันก็จะเหมือน หนึ่ง โอ เบอร์ทั่วๆไปนะครับแต่ว่ามันใส่แล้วมันเนี่ยวัดติดอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้อาจจะเป็นการใส่กับตาเบ็ดตัว สอง โอ แล้วล่ะถึงจะ work นะอืม โอเคเก็บก่อน อ่ะกลับมาตรงนี้แล้วกันนะนะ วันนี้นะครับอ่าดูรถไฟก่อนนะเพื่อความปลอดภัยไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเขาไม่มาอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับกับช่อง Tananuruk Street Fishing นะเนยนะครับคงต้องบอกบอกลาคุณผู้ชมนะนะไปก่อนนะเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างมืดแล้วนะเดี๋ยวผมต้องเอา มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันอีกนะน้ำมันหมดถังเลยนะขี่เยอะ <laughs> ขี่วนเยอะนะครับก็พูดไปงั้นไม่ได้เกี่ยวกับการตกปลานอกเรื่องไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เซตนี้นะครับที่ช่วยตอบโจทย์นะครับในการตีเหยื่อนะครับ Daiwa Alpha Air กับ Daiwa Blazon นะครับห้าขีดสองนะครับตัว Solid นะครับส่วนตัวเหยื่อนะครับไม่พูดไม่ได้ในช่วงนี้กำลังทดสอบอยู่นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเหยื่อยาง Overfly นะครับ Overfly นะครับ หกจุดห้า เซนใช้กับตาเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ หรือ สอง โอ ก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมใช้ สอง โอ ของ Decoy นะเป็นแบบไหนเดี๋ยวติ๊กมาให้ดูนะครับอืมก็สำหรับวันนี้ก็สองแต้มเน้นๆนะครับอืมก็มีไซส์มีไซส์หนึ่งตัวนะครับยาวประมาณเกือบเท่าไหร่สามสิบไหมมีตัวหนึ่งละยาวเท่าไหร่ยี่สิบอ่ะไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูในคลิปผมก็จำความยาวไม่ได้วัดเป็นความยาวให้นาเด็กไปกะเอาว่ามันประมาณตัวมันไหนนะครับอืมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเป็นการทดลองสั้นๆช่วงเย็นๆมีเวลาประมาณนี้นะครับก็จะบอกลาคุณผู้ชมไปก่อนและเจอกันคลิปถัดๆไปนะครับฝากนะนะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับส่วน Overfly นะครับเหยื่อยางของผมเดี๋ยวใกล้ช่วงทำอ่าเป็นสีอื่นแล้วนะครับเป็นสีตัวจริงแล้วอาจจะเป็นวางวางแผนไว้อาจจะเป็นสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองตองนะครับมีสามสีนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นอ่าแล้วก็เดี๋ยวพร้อมจัดจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเปิดตัวเป็นทางการอีกทีแต่ตอนนี้ก็เป็นการทดสอบตัว prototype ให้นาได้รู้นะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบนะครับโอเคสุดท้ายนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปลืมพกน้ำมาวันนี้เหนื่อยมากจะเป็นลมเนี่ยอย่าลืมนะพกน้ำเกลือแร่น้ำอะไรก็ได้นะครับระหว่างการตกปลาไม่พกแล้วจะหิวก็หาแบบเนี้ยเกือบตายนะฮะคลิปหน้าอย่าลืมพกน้ำเจอกัน